สวัสดีครับ
ครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอต้อนรับนะครับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการของทีวีศูนย์กลางอิสลามนะครับทีวีแอปพลิเคชัน 24 ชั่วโมงครับวันนี้ได้รับเกียรตินะครับจากคุณนิกรกิจการค้าคุณจอมไตรกิจการค้านะครับจากบริษัทอานิมาเฮิร์บอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะครับสวัสดีครับทั้งสามท่านทั้งสามท่านครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมครับวันนี้มาให้เกียรตินะครับกับทีวีศูนย์กลางอิสลาม นะครับซึ่งทางบริษัทอนิมาเฮิร์บอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะครับก็ถือว่าเป็นบริษัทที่ผลิตเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรต่างๆมากมายด้วยกันครับผมท่านนิกรกิจการค้าก็เป็นประธานบริษัทในขณะนี้
สมุนไพรอาหารเสริม
หรือว่ากำลังจะมอบให้กับลูกชาย
ให้ กำลังมอบให้ทางคุณจอมไตรกิจการค้าลูกชายครับ
ครับ ครับผมครับวันนี้ก็จะมาพูดคุยนะครับแนะนำในเรื่องของผลิตภัณฑ์คุณภาพนะครับเรื่องของสมุนไพรตามจริงแล้วตามที่ผมเองได้ นะครับได้ศึกษาประวัตินะครับของคุณนิกรเองเนี่ยก็คือว่าจบการศึกษามาทางด้านพืชไร่
พืชสวนครับ
ทางด้านพืชสวนใช่ไหมฮะทางด้านของสมุนไพรอะไรต่างๆมากมายด้วยกันจนปัจจุบันนี้เนี่ย ก็มาเปิดเป็นบริษัท
ครับ
นะครับก็คือเป็นบริษัทที่ผลิตเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรอยากให้คุณนิกรเองเนี่ยได้พูดถึงความเป็นมานิดนึงครับว่าก่อนที่จะมาเปิดเป็นบริษัทอนิมาเฮิร์บอินเตอร์เนชั่นแนลเนี่ยครับมีความเป็นมาอย่างไรครับแนวคิดอะไรต่าง
คือเนื่องจากว่า
ๆครับ
ผม ได้เป็นคนที่สนใจในเรื่องธรรมชาติและได้เกิดที่บนดอยสูง
อ๋อครับผม
ชีวิตเติบโตมากับสมุนไพรและของธรรมชาติ
ครับที่จังหวัดเชียงใหม่
ที่จังหวัดเชียงราย
เชียงรายนะครับ
โดยที่ คุณพ่อคุณแม่ซึ่งเป็นผู้บุกเบิกสวนนี้มา
ครับ
ก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง
ครับ
มีชื่อในแผนที่ประเทศไทยว่าสวนเต็กฮ้ออยู่ในพิกัดของตำบลวาวี
ครับ
จังหวัดเชียงราย
ครับ
สมุนไพรต่างๆได้สืบทอดกันมาจากบรรพชน องค์ความรู้จากปากชาวบ้าน สมัยก่อนเนี่ยมันไม่มียาเคมีถนนหนทางก็ลำบาก
ครับ ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างพึ่งพาสมุนไพรเป็นหลัก สาเหตุที่ ต้องการจะรวบรวมองค์ความรู้เนี่ยมาเป็นนวัตกรรม เพื่อให้พี่น้องมุสลิมและท่านผู้ชมหลายๆท่านได้นำไปใช้ ในการรักษาโรคแล้วก็เสริม
ครับ
สุขภาพให้แข็งแรง กล่าวคือ ผมขออนุญาตเล่าเรื่อง
ได้เชิญครับ
กำเนิดของบริษัทอนิมาให้ฟังว่า
ครับ
มันเป็นมาอย่างไร
ครับ
<coughs> เนื่องจากว่าบนดอยวาวีซึ่งเป็นภาคเหนือของประเทศไทย
ครับ
อยู่ในเส้นรุ้งที่ 90 ลิบดา 128 องศาเหนือ ใกล้เคียงกับทางประเทศจีนตอนใต้คือคุนหมิงช้ากันกว่ากันชั่วโมงหนึ่ง
อ๋อฮะ
ลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขาสูง
ครับ
อากาศหนาวเย็นทั้งปี
ครับ
อุณหภูมิเฉลี่ยประมาณ 25 องศาตลอดปี
ครับสบายทั้งปีอากาศสบายทั้งปี
สบายอากาศเย็นทั้งปี
ครับผม
เหมาะสำหรับการเจริญเติบโตของ พืชสมุนไพรหลากหลายชนิด
ฮะ
ซึ่ง ผมได้รวบรวมมาจาก แทบทุกมุมโลกเอามาปลูกลองผิดลองถูก
ครับ อ๋อครับ
ไอ้ที่เป็นก็เป็นไอ้ที่ตายก็ตายไป
อ่าได้เรียนได้เรียนรู้ไปครับผม
ว่ามันจะเหมาะสมกับประเทศไทยเราบ้างหรือเปล่า คือหลังจากที่เราได้เปรียบในเรื่องของภูมิประเทศซึ่งหนาวเย็นตลอดปี
ครับ
แล้วก็มีน้ำซึ่งเป็นน้ำแร่ ทำให้ได้สมุนไพรที่มีคุณภาพที่ ดีกว่าที่พื้นราบ
อ๋ออ๋อบนดอยเนี่ยก็จะมีใต้ดินจะเป็นน้ำแร่
ใช่แล้วมันเป็นมันเป็นพื้นที่ที่บริสุทธิ์เป็น
ครับ
virgin
ครับ
ได้รับเกียรติเป็นสวนออร์แกนิกแห่งแรกของกรมวิชาการเมื่อปี
อ๋อฮะ
2538ในช่วงที่ยังไม่มีกฎหมายใหม่ที่บอกว่าต้องเข้าไปร่วมกับ กรมโครงการหลวงหรือที่ดินต้องมีโฉนดอะไรพวกนั้นนะ
ครับครับ
สมัยก่อนเราได้รับเป็นเจ้าแรกๆเลย
อ๋อครับ
คือหมายความว่า <coughs> มีการทดสอบน้ำทดสอบดินทดสอบอากาศ ทุกอย่างเป็นออร์แกนิกหมด
อ๋อครับปลอดสารพิษ
คำว่า สมุนไพรคำว่าออร์แกนิกไม่ใช่ของง่าย
ครับ
ต้องมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานต้องมี
ใช่
การรับรองจาก international ถึงจะออกได้
ครับ
ไม่ใช่ว่าที่พื้นราบใน history มันอาจ จะไม่ได้เพราะว่าเคยใช้สารเคมี
อ่าใช่
ครับ นอกจากมีอากาศหนาวเย็นแล้วพืชในท้องถิ่นและชาวบ้านที่นู่นก็ <coughs> จะทำการเกษตรกรรมเป็นหลัก โดยมีพี่น้อง ที่อาศัยอยู่น่ะ9เผ่า
ครับ
นะฮะชนชาติทั้งหมดเป็นชนกลุ่มน้อยมารวมกัน9เผ่า นะฮะ จาก9เผ่าเนี่ยศาสนาก็จะมีทุกศาสนา
ครับ
เช่นศาสนาอิสลามของเรา
อ๋อ
ศาสนาพุทธมีวัดไทยวัดพม่า
ครับ ครับ
มีศาสนาคริสต์เช่นมีโบสถ์คริสเตียนโปรเตสแตนต์
ครับ อยู่บนดอยนี่นะ
อยู่บนดอยรวมกันอย่างสันติ
ครับ
ในช่วงเวลาเกือบ100 ปีไม่เคยมีเรื่อง
อ่า
ไม่เคยมีการขัดแย้งกัน
ครับ
โดยการอยู่กันแบบพลาดอนภาค ทั้งหมดจะรวมกันเป็นหนึ่ง
อืมครับ
เพียงแต่พิธีกรรมทางศาสนาที่แตกต่างกันไปแค่นั้นเอง
ครับ
เอาละ โดยสภาพแวดล้อมเนี่ยจะได้เปรียบอีกอันหนึ่งก็ดิน ในที่สูงตรงพื้นที่ของแม่สวยในมีน้ำร้อน
ครับ
ประวัติศาสตร์ยาวนานเป็นดินภูเขาไฟ
อ๋อตรงนั้นใช่ไหมฮะ
ซึ่งดินภูเขาไฟจะเห็นว่าโครงการหลวงที่ไปปลูกเช่นโครงการของโครงการดอยช้างปลูกกาแฟดอยช้างที่บนดอยวาวี
ครับ
เนื่องจากเป็นภูเขาไฟเนี่ย <coughs> เก่า มันทำให้พืชสมุนไพรหลากหลายชนิดที่ต้องใช้พื้นที่เฉพาะครับ
ครับ
เลยให้กำเนิดสมุนไพรต่างๆออกมาหลากหลายมาก ส่วนป่าไม้ก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่
อ่า
ก็เลยเป็นที่เกิดของ องค์ความรู้และภูมิปัญญาที่ชาวบ้านสามารถเก็บเอามา ทำเป็นยารักษาโรคได้
ครับพื้นที่ตรงนั้นมีประมาณกี่ไร่ได้ฮะที่ จัดการอยู่
ที่สวน ที่ผมทำอยู่ปัจจุบันเนี่ยก็ประมาณ 1,500 ไร่
ออก1,500ได้
ซึ่งจะปลูกชาอัสสัม
ครับ
ปลูกลิ้นจี่ปลูกลำไยปลูกมะม่วงปลูกสมุนไพรนับไม่ถ้วน
อ๋ออยู่ในนั้นหมดเลย
ครับ
ครับผม
แต่ถ้ามาถามผมว่าผมปลูกอะไรมั่ง
เยอะ <laughs> มันอะ
คำตอบก็คือว่าผมไม่รู้
เยอะ
เพราะว่า40 ปีเนี่ยผมปลูกทุกอย่างที่ขวางหน้า
ครับเพราะ1,500ได้เยอะนะปลูกกันนับไม่ถูกอ่ะนับไม่ถ้วน
ครับ ก็ ท่านผู้ชมอาจจะติดตามดูภาพของจริงได้จาก ภาพสวนของจริงนะฮะแล้วก็
เดี๋ยวเราจะเอาภาพมาประกอบให้ภาพมาประกอบให้ครับผม
เร็วๆนี้ครับ อ่ะ
เอาทีนี้
พอถึงเวลาแล้ว
มาแล้วครับผม
เราเห็นว่าพื้นที่เหมาะสม มีสมุนไพรหลากหลายมีองค์ความรู้ ที่จะสามารถช่วย เสริมแล้วก็ช่วยพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ได้
ครับ
ถามว่าองค์ความรู้เนี่ยมันมาจากไหน ของผมดังกล่าวเบื้องต้นแล้วว่าเป็นภูมิความรู้จากปราชญ์
ครับ
ในป่า ซึ่งแต่ละชนเผ่า เดิมทีเนี่ย ผมได้สร้างโรงเรียนเด็กกำพร้าโดยความร่วมมือของสเตฟานเอฟเฟนเบกกัปตันทีมไบเยิร์นมิวนิกของเยอรมันกับมาร์ติน่าเอ็งกิส
ครับ อ๋อ ครับ
ช่วยกันสร้างโรงเรียนเด็กกำพร้าขึ้นเพื่อพัฒนาศักยภาพแล้วก็ องค์ความรู้ต่างๆแล้วก็สอนในด้านกีฬา
ครับ
ให้ มีเวลาไม่ต้องไปมั่วสุมกับยาเสพติด
ครับหมายถึงสร้างนี่สร้างที่ไหนที่ยังใช้
สร้างที่สวนเลยครับ
ที่สวนเลยฮะ
ผมใช้บริจาคที่ให้30 ไร่สร้าง
อ๋อครับตอนนี้ก็ยังมีอยู่ไหม
ตอนนี้ ล่มสลายไปเนื่องจากกฎหมาย ของประเทศไทยเมื่อปีประมาณปี4กว่าๆเนี่ยมีการ
ครับ
บอกว่าโรงเรียนนี่จะต้องยุบโรงเรียนเล็กไปรวมโรงเรียนใหญ่
อ๋อครับ
แล้วก็การรับรองวิทยาฐานะจะต้องขึ้นอยู่กับกระทรวง
ครับ
เราเป็นมูลนิธิที่ช่วยเด็กกำพร้า
ครับ
ซึ่ง ดูแลเด็กก่อนวัยเรียน
ครับ
ก็ต้องล้มเลิกไปเพราะว่าสมัยก่อนกฎหมายมันไม่ให้
อ่าครับ
ครับ จากนั้น ผมก็ใช้วิธีลัดในการศึกษากลุ่มสมุนไพรจากปราชญ์ชาวบ้าน มันจะแยกเป็นชนเผ่า9เผ่ามูเซอร์ลีซอว้านะฮะกะเหรี่ยง
ครับ
แล้วก็ลัวแล้วก็ไทย
ครับ
แล้วคนจีน รวมทั้ง ทางพวก หลายๆประเทศมารวมกันที่นั่น
ครับ
ใครอยากได้ลูกหลานมาเรียน หนังสือเรียนฟรีกินฟรีอยู่ฟรี
ครับ
เอาสมุนไพรประจำเผ่ามา1ต้น
อ๋อครับผม
พร้อมอธิบายว่า มันคืออะไร
<laughs>
ได้ใช้รักษาอะไร
ครับ
หลังจากนั้นผมก็จด ก็ทุกเผ่า
ครับ
นะฮะก็เป็นการเรียนด้วยของจริง learning by doing
ครับ
เรียนด้วยการเรียนรู้กับทำจริง
อ๋อครับ
แล้วก็นำมาปลูกที่นั่นแหละครับ
ครับ
แล้วก็บอกว่า
โอ้เยี่ยมเลย
ต้องดูแลรักษาด้วย
ครับ
เหมือนกับเราดูแลลูกหลานเขา
ครับ
เนี่ยฮะเลยเป็นการกำเนิดองค์ความรู้ ประจวบกับผมได้จบจากทาง พืชสวนจากมหาวิทยาลัยเมโจ
ครับ
รุ่นที่36นะฮะ
ก็เลยมีความรู้พื้นฐานอะไรต่างๆมากมาย
ก็สนใจในเรื่องพื้นฐานของสมุนไพรทั้งหมดเลย
ครับ
นะฮะเราศึกษาลึกลงไปจนถึงขั้น plant anatomy คือการโครงสร้างภายใน
ครับ
ว่าแต่ละต้นมี สรรพคุณอย่างไร
อ๋อครับลึกขนาดนั้นเลย
ครับ
ครับ
นะฮะไล่
ไม่ได้ศึกษาว่าเฉพาะว่าพื้นๆแบบนี้แบบนี้แต่ว่า
ไม่
ครับ
โครงสร้างต้นดอกใบรากผล รวมทั้งสภาพ texture ที่จะแต่ละส่วนนำมาเป็น ยาหรือว่าเป็นส่วนที่จะเสริมสุขภาพให้ได้
ครับผม
ตัวนี้แหละครับ เลยคิดไปคิดมาเราน่าจะทำเป็นการค้าเพราะเราเป็นชาวสวน
ครับ
ใครทำเกษตรกรรมรวยมั่งถามทีดิ
<laughs> ครับ
นะ ไม่มีหนี้ก็เท่าทุน
ครับ
เราก็เลยอยากจะแปรรูปเพิ่มมูลค่าของสมุนไพร
ครับ
ให้มันมีมูลค่าเพิ่ม
ครับ
เพื่อจะนำไป ให้กับพี่น้องที่เจ็บไข้ได้ป่วยทั้งหลาย
ครับ
การแปรรูปสมุนไพรก็จะนำ สมุนไพรทั้งหมดที่เราปลูกรวมทั้งกับชาวบ้านที่ส่งเสริมให้เขาปลูกเนี่ย
ครับ
นำมาขายให้เรา เป็นการส่งเสริมอาชีพด้วย
ครับ
แล้วก็ process ในรูปของ เป็น semi material คือหมายความว่ากึ่งสำเร็จรูป
ครับ
โดยมีการนำไปทำ เป็นวัตถุดิบที่แห้ง
ครับ
ด้วยสะดวกในการขนส่งเพราะอยู่ในป่าลึกเลย
ครับ
จากนั้น ก็นำมาแปรรูปที่กรุงเทพโดยการใช้ระบบฆ่าเชื้อโดยการเข้าตู้อบสมุนไพร
อ๋อ ครับ
แล้วก็คัดแยกว่าแต่ละส่วนแต่ละกลุ่มเนี่ย มันมีอะไรบ้าง
ครับตอนนั้นยังไม่ได้เปิดบริษัทนะหรือยังไงช่วงแรกๆ
ใช้รักษาอะไรได้ เปิดแล้วครับ
เปิดแล้วใช่ไหมอ๋อครับ
เปิดแล้ว หลังจากที่เราเปิดบริษัทแล้วเราได้นำวัตถุดิบดังกล่าวเนี่ย
อ๋อครับผม
นำมาพัฒนาและก็ใช้องค์ความรู้ที่เราศึกษามากว่า 40 ปีเนี่ย
ครับ
มาพัฒนาแยกเป็นสูตร แล้วก็นำสูตรต่างๆเนี่ย ไปนำเรียนเสนอกับทางองค์การอาหารและยา
ครับ
ว่าจะขอขึ้นทะเบียน สูตรยานี้ใช้กับสูตรอาหารเสริมตัวนี้ใช้ดูแลสุขภาพท่านสุภาพสตรีท่านสุภาพบุรุษหรือครอบคลุม
ครับ
ไปถึง holistic health คือการรักษาโรคโดยองค์รวม
อ๋อฮะ
ครับ
ครับผม
ณจุดนี้ก็เลยกำเนิดเป็นบริษัทอนิมาอินเตอร์เนชั่นแนลขึ้นมา
ครับ
โดยที่ <coughs> ได้เป็นงานวิจัยแล้วก็ครบวงจรนะปลูกเอง
ครับ ครับ
วิจัยเอง
ครับ
พัฒนาสูตรเอง
ครับ
รวมทั้ง การพัฒนาบูรณาการในเรื่องเครื่องจักรแบบทันสมัย
ครับผม แล้วไม่ทราบเปิดมานานยังครับบริษัทนี้
เริ่มมาขยายมาเปิดที่กรุงเทพประมาณ ปี 49 ครับ
ครับอ๋อตอนแรกก็คือเปิดที่นู่นก่อนเอาเปิดเชียงรายแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ปีเสียกัน
เมื่อก่อนนี้อยู่เชียงรายใช่ อยู่เชียงรายแล้วย้ายมาที่นี่ครับ
ครับ
สาเหตุก็คือว่า กรุงเทพมันเป็นส่วนกลาง
ครับ
การทำตลาดเราวิจัยเสร็จคิดเสร็จ ไม่มีพี่น้อง ลูกค้าที่ไหนรู้จักเรา
อ๋อฮะ
ไม่มีใครรู้ว่าไอ้นี่นะมันคือของดีที่สามารถนำไปพัฒนาต่อยอดทำการตลาดได้
ครับ
แล้วโทรศัพท์ก็ไม่มี
ครับ <laughs> ในสมัยนั้น
ไฟฟ้าก็
ไม่
กระท่อนกระแท่น ถนนหนทางก็ลำบาก
ครับ
ก็เอา ทางนั้นเนี่ยตายแน่ก็เลย มาเปิดที่กรุงเทพ
ครับ
สะดวกในการคมนาคมการสื่อสารและลูกค้า
ครับ
และข้อสำคัญคือ เป็นกลุ่มลูกค้าที่เป็น เจ้าของกิจการสามารถจะมาลงทุนร่วมกับเราได้
ครับ ครับผม ครับทีนี้สอบถามนิดหนึ่งครับลูกชายของท่านตอนที่ท่านกำลังทำเรื่องของสมุนไพรอะไรต่างๆในตอนนั้นเขาเกิดมาหรือยังฮะหรือว่าอายุเท่าไหร่
ก็ตอนนั้นยังเล็กๆอยู่ครับ
ยังเล็กอยู่ใช่ไหม
ก็ คุณจอมไตรก็ได้
ได้เรียนรู้ไหมได้เห็นคุณพ่อได้
ไปเรียนมหาวิทยาลัยแม่โจ้เหมือนกันการตลาดแล้วก็จบแพทย์แผนไทยด้วย
อ๋อ อ๋อครับผม
ครับ ได้ใบประกาศนียบัตรอะไรเรียบร้อยแล้วล่ะ
อ๋อต่อไปก็คือจะให้มาดูแลเรื่องของงานของบริษัทอนิมาเฮิร์บทั้งหมด
ครับ ครับ ครับในเรื่องการผลิตการจำหน่ายก็จะให้เป็นผู้สืบทอดต่อไป
ใช่ครับ อ๋อครับผมก็ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่จบมาทางด้านนี้ด้วย
โดยจะเป็น ผมก็จะเป็นผู้สนับสนุนชี้แนะเป็น
อ่าครับ
พี่เลี้ยงให้
ครับเป็นการก็เรียกว่าเป็นการส่งต่อให้รุ่นลูกแล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับโดยการที่ว่าคุณพ่อเนี่ยหมายถึงมีประสบการณ์อะไรต่างๆมากมายแล้วนะครับก็ส่งต่อให้ลูกแต่ก็ยังเป็นที่ปรึกษาให้คำชี้แนะอะไรอยู่ ครับผมทีนี้ของบริษัทอนิมาเฮิร์บตอนนี้มันมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างครับ ที่ผลิตออกมาแบบกว้างๆอ่ะมียังมีเม็ดมีน้ำมีแคปซูลมีอะไรต่างๆเนี่ย
คือเอากันง่ายๆนะ
ครับ
ว่า หลังจาก 20 ปีที่การ พัฒนาสมุนไพรหลายอย่างมาก
ครับ
นะฮะแยกเป็นกลุ่มใหญ่ๆ
ครับ
นะฮะกลุ่มยาน้ำไม่ใช่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดน้ำซึ่งจะมีสมุนไพรแล้วมีอย.มีฮาลาลมี
ครับ
GMP ครบ
ครับ
พัฒนาเป็นยาพัฒนาเป็น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วย ป้องกันรักษาโรคต่างๆที่ใช้เคมีหรือรักษาไม่หาย
อ๋อครับ
เช่นโรคเกาต์เราคงทราบดีนะฮะโรคเกาต์โรคเบาหวานโรคความดันโรคหัวใจโรค
ฮะ
แต่ถ้าเอดส์กับมะเร็งเนี่ยเรารับรองว่าลูกค้าเราหายไปเยอะละแต่
อ๋อครับ
โฆษณาไม่ได้ยังติดเรื่องกฎหมายอยู่
ครับโฆษณาไม่ได้ครับ ครับ ก็ไม่เป็นไรโฆษณาไม่ได้เล่าให้ฟังได้ครับ
สมุนไพรตัวนี้ เป็นสมุนไพรเริ่มแรก
ครับ
ที่ใช้พัฒนาโดย เทคนิคเฉพาะตัว เริ่มแรกการใช้สกัดสด
ครับ
นะฮะคือ การใช้สกัดสดเสร็จปั๊บก็มา ผสมผสานกับการสกัดสมุนไพรโดยความร้อนเรียกว่า steam extract
ครับ
นะตอนแรกเป็น ferment extract หลังจากพัฒนาขึ้นมาแล้วใช้องค์ความรู้เทคนิคพิเศษเนี่ยนำสมุนไพรทั้งสองวิธีเนี่ยมาผสมผสานกัน จนเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพในการ ช่วย
ครับ
รักษาใช้คำว่าช่วยนะเพราะว่า
ครับ อ่า
ปัจจุบันเนี่ยทางกฎหมายเขาไม่ให้อะไรเลย
ไม่ให้ถูก ครับ
อย่าบอกว่ารักษาเอดส์รักษามะเร็งถูกแบนทันทีถูกจับทันที
ครับไม่ได้ก็ ครับ
มันก็แปลกๆแต่ว่า
ได้ ทั้งที่ว่าพอทานไปแล้วมันหาย
คน
<laughs> ครับแต่ว่าใช้คำว่ารักษาไม่ได้ก็โอเคไม่เป็นไร
ใช่ มีลูกค้าของเราหลายคน
เล่า เล่าสู่กันฟังได้เล่าสู่กันฟังว่ากินแล้วหายอ่ะ
ในพูดนี่หมายถึงว่าเรา สนทนากันในเรื่อง
สนทนากันกับเล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง
เล่าให้ฟังจากประสบการณ์ของผม
ไม่ได้โฆษณา ไม่ได้โฆษณาเนี่ยเล่าให้ฟัง
20 กว่าปีมาเนี่ยออกมาเป็นล้านขวด
ครับ ครับ
คนที่ใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมีเป็นแสนคน
ครับ
มันมีไม่รู้กี่บริษัท ที่ว่าเข้ามาทำ OEM แต่แล้วก็นำไปผลิตภัณฑ์เราไปเผยแพร่
อ๋อ ครับคือมาจ้างทำแล้วก็ใช้แบรนด์ของเขาเอง
ครับ ใช่ใช่โดยเราจะมีอย.ให้
ครับ ครับ
มีฮาลาลมี GMP เป็นบริษัทที่ครบวงจร
อ๋อคือเตรียมให้พร้อมหมดแล้วเพียงแต่ว่าคุณเข้ามาถึงปุ๊บก็เป็นแบรนด์ของคุณเลย
ครับ ใช่
อ๋อครับผม
แต่ว่า ข้อได้เปรียบของเราคือ เรามีที่มาที่ไปของ วัตถุดิบ
ครับ
ซึ่งผลิตจากสวนเราโดยตรง
ครับ
และเป็นวัตถุดิบที่ไม่มีในสารบบ
อ๋อครับ
ซึ่งสามารถ ช่วยคนป่วยได้จริง
ครับ
นะฮะ อย่างเช่นเบาหวานอย่างเงี้ย หลังจากทานสมุนไพรในกลุ่มผลิตภัณฑ์เราไปเนี่ย
ครับ
ประมาณ3วัน5วันก็ไปวัดความดันไปวัดน้ำตาล
ครับ
นะไปเช็คพวก น้ำตาลในเลือดต่างๆได้เลย
อ๋อครับ
นะฮะมันถ้าทิศทางของสมุนไพรเนี่ย เราทานไปขวด2ขวดเนี่ย มันถูกต้องแล้วก็ทานประจำได้
อ๋อครับ
ต่างกับเคมี
ครับ
ซึ่งยิ่งทานนานก็ยิ่งมีประโยชน์กับร่างกาย
สำหรับสมุนไพร
ไม่ต้องหยุดทานไปเรื่อยๆได้แต่เคมีหลังจากที่อาการทุเลาหรือหายแล้วให้หยุด
ครับ ครับครับ อ๋อครับ
เพราะว่าอยู่ๆไม่เป็นอะไรไปทาน
อ๋อใช่
ผลข้างเคียง
ครับผมก็เคยไปใช้ยาเคมีก็บอกว่าหมอบอกว่าถ้าหายปุ๊บต้องหยุดทานเลยนะ
กระเพาะตับไต ใช่
เพราะว่าถ้าทานแล้วบางทีมันอาจจะมีเขาเรียกว่ามีเคมีอาจจะสะสมไปเรื่อยๆได้ครับแต่สมุนไพรนี่ครับ
ครับ แต่ละชนิดเนี่ยมันมีสะสมในร่างกายเราได้หลายที่
ครับ
เพราะฉะนั้นโรคแปลกๆเนี่ย เน้นหนักว่าปัจจุบันเนี่ยนะฮะ โรคมาจากอาหาร
ครับ
เป็นหลัก โดยการเร่งรีบในการทำงานในการไม่มีเวลาการไม่ได้ออกกำลังกาย
ครับ
นะฮะอาหารทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์เนื้อปลาเป็นพืชผักเป็นอะไรเคมีล้วนๆทุกอย่าง
ทุกอย่างเลย ครับ
แม้กระทั่งปรุงรสก็มีโซเดียมกลูตาเมต
ครับ
นะฮะแต่ผม อาจจะไม่พูดเพราะโซเดียมกลูตาเมตเนี่ยยัง งานวิจัยยังไม่ชัดเจน
ครับ
แต่ในต่างประเทศเนี่ยเขาใช้กันเยอะอย่างพม่าเนี่ยนะ ไม่ได้พูดเล่นนะ
ครับ
ตักผงชูรสกินกันเป็นช้อนๆเลยนะ
ใช่ครับ พม่าลาวนี่เขาตักกินกันเป็นช้อนๆครับ
ห้ามเลือดอะไรได้แต่ประเทศเราเนี่ยงานวิจัย
ครับ
ครับ นี่คือต้นกำเนิดในการที่ว่า ทำไม จึงจะมีบริษัทนี้เกิดขึ้นมาในประเทศไทย
ครับผม ครับ
ก็เพื่อช่วยเหลือพี่น้องมุสลิมและ พี่น้องทั่วไปทั้งประเทศเลย
ครับ ก็เป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่มีอยู่มากมายด้วยกัน
ครับผม ครับมากมาย
ครับตอนนี้มันมีเหลือเวลาอีกประมาณสัก 4-5 นาทีพูดถึงนิดหนึ่งครับว่าตอนนี้มีสมุนไพรอยู่มากมาย เกี่ยวกับเรื่องของโควิด -19 เนี่ยมันมีตัวไหนบ้างที่สามารถที่จะเข้าไปช่วยในเรื่องของ ยา
ขออนุญาตนะ
ครับ
ไอ้นี่เป็นผลิตภัณฑ์ ที่ได้
เนเจอร์
ดูในเว็บไซต์
ครับ
จากกระทรวงสาธารณสุขอธิบดีรองอธิบดีการแพทย์ก็มาบอกว่าภูคาว
ครับ
ชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Houttuynia cordata Linnaeus
ครับ
ทำ
ครับ
ไอ้ตัวนี้แหละครับ ที่มีสารยับยั้ง พวกมะเร็งพวก แบคทีเรียต่างๆได้เยอะโดยสารอยู่มีสารสีแดงอยู่ใต้ใบ
ครับ
พวกเฮติแบคทีเรีย
อ๋อ ครับ
ตัวนี้จะมีสารแขวนลอย ingredient มันอีกหลายตัวที่ช่วย ฆ่าไวรัส
ครับ
ต้านมะเร็ง แล้วก็ ฆ่าจุลินฆ่าแบคทีเรีย
ครับ
ปลูกทั่วโลกและก็
อ๋อแสดง ครับผม
รู้จักกันในนามของ คำว่า ภาคเหนือเรียกว่า ขาวตอง
อ๋อขาวตองครับ
ภาคกลางเรียกว่าภูขาว
ครับ
นะฮะ ชื่อวิทยาศาสตร์ของมันเรียกว่า Houttuynia cordata ธรรม
ครับ
เป็นที่รู้จักในทั่วโลกแล้วว่าสามารถรักษา เกี่ยวกับป้องกันโควิดได้
อ๋อครับผม
อันนี้มีหลักฐานอ้างอิง
ฟังดูแล้วรู้สึกครับผม
พร้อมนะฮะแล้วก็มีองค์ประกอบที่เป็น trace element หรือตัว catalyst เอาพูดง่ายๆว่าเป็นสมุนไพรเสริมฤทธิ์
ครับ
อีกหลายตัวอยู่ในนี้
ครับ
ในรูปของยาน้ำผลิตภัณฑ์นี้จะทานประมาณ30
ครับ
ซีซีแล้วก็ตั้งแต่เด็กผู้ใหญ่หรือคนชราทานได้หมดเลย
โอ้ทานได้หมดเลย ครับ
โบราณเขาบอกว่า กินได้นอนหลับขับถ่ายสะดวก
ครับ
จบนะ อันนี้แต่ว่า ปัจจุบันต้อง
ต้องมีอะไรเสริมมาอีก
ขอให้ผม ได้มีกิน
ครับ
ได้นอนหลับ คำให้ว่ามีกินคือ ให้เราทำมาหากินและ มีข้าวกินนอนหลับคือปลอดภัยจากขโมยขโจร
ครับ
ไม่ใช่ไปหมายความว่ากินแล้วก็นอนนะอันนั้นมันไม่ใช่
ครับ
ทีนี้ <coughs> โดยหลักของที่เราคุยกันในเรื่องการดำรงชีพในชีวิตเนี่ย
ครับผม
อาหาร ที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่ม
ครับอยาก
ยารักษาโรค
ครับ
ปัจจุบันก็ต้อง มือถือ
มือถือ
นะ ทีนี้ไอตัวนี้แหละครับ เป็นองค์รวมเป็นหัวใจที่จะปรับปรุงร่างกายทานได้ทุกวันทานตอนไหนก็ได้แต่ให้ดีเนี่ยก่อนเวลาก่อนอาหาร1 ชั่วโมงเมื่อตอนท้องว่าง
<laughs> อ๋อ ครับอ๋อถ้าท้องว่างนี่ดีดีดีที่สุดครับ
สมุนไพร ใช่ใช่ สมุนไพรแทบทุกชนิดแหละทานตอนท้องว่างดี
ครับ
ก็ จะเห็นอาการข้างเคียงบางครั้งคนเรามันมี ธาตุประจำตัวไม่เหมือนกันธาตุดินธาตุลมธาตุไฟธาตุน้ำธาตุทอง
ครับ ครับ
5 ธาตุ บางคนก็มี side effect
อ๋อมันกระทุ้งไหม
ใช่เช่น
อ่าครับ
อาจจะท้องเสียอาจจะวิงเวียนอาจจะอาเจียนซึ่งเกิดจากข้างในเราผิดปกติ
อ๋อตอนนั้นมันก็เข้าไปปรั่บสภาพ
ใช 3 วัน 2-3 วันแรกมันจะขับมันจะลุกออกมาพวกนี้มา
ครับ
ก็ไม่ต้องหยุดนะต้องทานประจำ
อ่าใช่แต่ว่าส่วนใหญ่คนเนี่ยพอมึงเวียนศีรษะแล้ว อ่าตรงนี้แหละตรงนี้ไม่อยากใช้แล้วไม่อยากใช้แล้ว
ใช่ใช่ เนี่ยเพราะฉะนั้น
ท้องเสียแล้วอ่ะ
ผลิตภัณฑ์มันต้องชี้แจงมีรายละเอียดว่า
ครับ
บางคนนะ
ครับ
มันแค่ 1% เอง
ฮะ
ซึ่งแพ้
ครับ
หมายความว่าทานแล้วเนี่ยอาจจะท้องเสียอาจจะอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ให้ทานประจำฮะมันจะปรับโครงสร้างก็เรียกว่า holistic health คือการรักษาแบบองค์รวม
อ๋อครับ
เมื่อร่างกายเคยชินแล้วก็มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นนะ
ครับ
สุดท้ายก็ ร่างกายแข็งแรง
อ๋อแข็งแรง
ครับ
ครับผม ครับก็นี่ก็คือการที่ได้มาพูดคุยกับคณะของผู้บริหารนะครับบริษัทอานิมาเฮิร์บอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ในเรื่องราวที่เกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรนะครับซึ่งก็ในตอนต่อไปเนี่ยนะครับสมุนไพรเหล่านี้ก็จะได้มาแนะนำนะครับในช่องของทีวีศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย เป็นทีวีที่จะนำเรื่องราวของสุขภาพนะครับในเรื่องของการที่อย่างที่ท่านว่าครับมาเล่าสู่กันฟังบางทีเนี่ยนะครับก็คือว่าทานสมุนไพรเหล่านี้ก็เป็นผลดีต่อสุขภาพเรื่องของเบาหวานเรื่องของความดันเรื่องของ เรื่องราวโรคต่างๆครับที่เป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องของความเสื่อมอะไรต่างๆเนี่ยพอ รับประทานสมุนไพรแล้วจะทำให้เรื่องของสภาพร่างกายนั้นครับก็จะดีขึ้นเขาเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารใช่ไหมครับท่าน
ครับ
นะครับก็ทางบริษัทก็มีอยู่มากมายนะครับหลาย ผลิตภัณฑ์ด้วยกันซึ่งในโอกาสต่อไปก็จะนำมาเสนอนะครับให้พี่น้องท่านผู้ชมนะครับได้รับชมกันในแต่ละผลิตภัณฑ์ว่ามีคุณสมบัติอย่างไรบ้างในการที่จะช่วยฟื้นฟูร่างกายของท่านนะครับให้ได้รับความอุดมสมบูรณ์และมีความแข็งแรงนะครับวันนี้นะครับทางรายการต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่มาร่วมในรายการนะครับทั้งคุณนิกรกิจการค้านะครับและก็ลูกชายของท่านซึ่งต่อไปเนี่ยท่านก็จะได้ออกงานสังคมมากขึ้นในเรื่องการบริหารนะครับ ของทางบริษัทอานิมาเฮิร์บอินเตอร์เนชั่นแนลนั้นก็จะมีคนรุ่นใหม่เข้าไปบริหารในเรื่องของการจัดการอะไรต่างๆเพื่อที่จะให้บริษัทนั้นมีความก้าวหน้าและก็ให้ได้เข้ากับคนรุ่นใหม่ด้วยนะครับทั้งคนรุ่นเก่าและคนรุ่นใหม่นั้นจะมีความสมดุลกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมในรายการในวันนี้ครับผมชาญวิทย์มาโสนะครับแล้วก็ทีมงานของศูนย์กลางอิสลามทีวีอำลาพี่น้องผู้ชมไปก่อนนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ